หยอดครั้งแรกของฤดูกาลต้นปีนี้ครับ เป็นผานจานสี่กระทู้ กระทู้อิสระ ถังปุ๋ยเลดครับ ตัวนี้เพิ่งลองใช้เป็นครั้งที่สอง เมื่อวานนี้ลงพื้นครั้งแรก ถือว่าโอเคดีนะครับ การ หยอดเมล็ดพันธุ์ ไม่ลึกเกินไปครับ ปุ๋ยก็อัตราส่วน พอดีพอดีครับพอดี รถไถฟอร์ดครับ หยอดได้สวยครับผม ก็ อีก5 วันครับ ติดตามอัตราการงอก เมล็ดพันธุ์ครับว่า จะขึ้นสวยขนาดไหน เมล็ดพันธุ์นี่อยู่ที่ ประมาณ2.9 โลถึง3 โลต่อไร่ครับ ที่หยอดตอนนี้